สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ขอนำเสนอ การสาธิตการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ Active Learning นางสาวอัญชนาชินทวัน ตำแหน่งครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดชอุดม
ทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นักศึกษาที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาสุขศึกษาพละศึกษานะคะ ในเรื่องยาสมุนไพรและยาแผนโบราณ หลักและวิธีการโบราณ
ยาแผนโบราณ
ยาแผนโบราณ
ที่เสียงดังเมื่อรู้ว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่ง จนทำให้มีอาการ
ตอบแชร์ทั้งสามกลุ่มเฉลยไม่แปรรูปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไร
ฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทลายโจรที่ยังไม่แปรสภาพ
แปรสภาพ
อ่า แปรสภาพเป็นรูปแบบอะไรเนี่ย
แคปซูล
แคปซูลเป็นยาเม็ดใช่ไหมคะ ให้ทุกคนนะคะ ร่วมกันศึกษาใบความรู้กลุ่มตัวเอง ศึกษาใบความรู้กลุ่มตัวเอง
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้พวกเรากลุ่มหนึ่งจะมานำเสนอเรื่องหลักการเลือกใช้ยาสมุนไพรตามหลักห้าปลูกปลูกต้น บางต้นอาจจะมีชื่อตามประกอบอาหารได้ แล้วก็จะมีแบบอ่าชนิดต้นหอมเอาไว้ไล่ยุงได้ครับเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
เสียงและข้อดีข้อเสียของยาแต่ละชนิด
ก่อนที่จะใช้ยานะครับ ควรปรึกษาเภสัชกรนะครับ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านยาแผนโบราณและยาสมุนไพรนะครับ ก่อนที่จะใช้ครับ เพื่อความปลอดภัยและการใช้ยาที่ถูกโรคและถูกวิธีครับสำหรับวันนี้นะครับ กลุ่มของพวกเรานะครับ ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ
เรื้อรังควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชให้ไปปรึกษาแพทย์ตามหลักขายยา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
การนำเสนอหนูติดแผ่นนั้นค่ะ ไม่ใช่แล้วก็เลือกอีกหนึ่งอ่ะหนึ่ง
สมุนไพร
หลักและวิธีการใช้
หลักและวิธีการใช้ยาสมุนไพร
สอ
หลักการและวิธีการใช้ยาแผนโบราณ สาม ข้อควรระวังและการใช้ยาอย่างปลอดอาจจะทำให้มีโทษต่อร่างกายหรือสุขภาพของเรา ถ้าใช้ในขนาดที่พอดีและ กำหนดว่าเราต้องใช้ในขนาดเท่าไหร่ และความสมดุลของการใช้ยาเราควรคำนึงถึงน้ำหนักและส่วนตัวของเราว่าเราควรใช้ยาในขนาดเท่าไหร่ จึงจะไม่ก่อให้เกิดโทษและก่อให้เกิดประโยชน์ได้มากที่สุดหรือว่าผู้สูงอายุส่วนมากจะเป็นโรคไตเบาหวาน ก็ควรหลีกเลี่ยงยาสมุนไพรบางอย่าง เพราะว่ายาสมุนไพรบางอย่างเราไม่สามารถใช้ร่วมกันได้ เพราะอาจก่อให้เกิดผลเสียหรือว่าก่อเกิดผลดีกับเราเราได้ค่ะ
โอ้ขอเสียงปรบมือให้พี่ต่ายค่ะเหมาะนะคะไม่ให้กินเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นยาว่านชักมดลูก
ขอบคุณค่ะ
อ่าสวัสดีครับนักเรียนนักศึกษา สวัสดี
ครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้สนุกไหม สนุกนะครับ แล้วก็ ทั้งสนุกแล้วก็ได้รับความรู้ด้วยใช่ไหมลูกใช่อันนี้เป็นระดับมต้นเนาะ อ่าอันนี้เดี๋ยวครูขอถามหน่อยนิดนึงว่าไอ้ตัวที่เราเรียนวันนี้คือเรื่องอะไรครับ
หลักการใช้ยาสมุนไพร
หลักการ
และยา แผนโบราณให้ถูกต้องค่ะ
อันนี้เห็นตอบตลอดเลยนะเอากลุ่มนี้บ้างอ่ากลุ่มนี้ใครจะเป็นคนตอบ อันนี้เราเรียนเรื่องอะไรครับ
ตอบเลยลูกตอบเลยค่ะ
การใช้ยาสมุนไพร ให้ถูกวิธีอ่ากลุ่มนั่นแหละ
หลักการและวิธีการใช้ยาแผนโบราณ
อ่าอ่าเห็นไหมมันมีอยู่สองคำก็คือ ยาไอ้ยสมุนไพร แล้วก็ยาแผนโบราณมันต่างกันยังไงนักเรียน มันต่างกันยังไงครับ
ยาสมุนไพรคือยาที่ยังไม่ได้ปรุงแต่งแล้วก็ยังไม่ได้แปรสภาพครับ
อ่ายังไม่ได้แปลงสภาพ
แล้วก็ยาแผนโบราณจะเป็นยาที่ถูกปรุงแต่งแล้วก็แปรสภาพแล้วครับ
อ๋อ เช่น
เช่นยา
ฟ้าทะลายโจรนำมาแปรสภาพและใส่แคปซูลเพื่อการทำที่จะทำได้นะคะ
อ๋อ ทีนี้ อ่าตัวความแตกต่างระหว่างยาสมุนไพรแล้วก็ยาแผนโบราณนะครับนักเรียนก็เมื่อกี้คุณครูได้ทดสอบคุณครูนั่นแสดงว่านักเรียนก็เกิดความรู้นะครับ อ่าแล้วก็ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำว่าประจำวันได้เนาะอ่าหลังจากที่เรียนแล้วคุณครูก็สังเกตเห็นคุณคุณครูประจำชั้นมอบหมายงานให้เรียนทำอะไรลูก
ทำ งานก็ที่งานงานค่ะ
อ่าหมายความว่าหลังจากที่เราเรียนจบตรงนี้แล้วคุณครูกลับไปบ้านแล้วเนี่ยนักเรียน
กลับไปสำรวจสมุนไพรที่บ้าน
อ่า ที่บ้านนะครับว่าไปสำรวจสมุนไพรที่บ้านเนาะแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับ อ่านักเรียนได้ พอพอได้รับงานจากคุณครูแล้วเนี่ยกลับไปบ้านแล้วนักเรียนคิดว่าคุณครูมอบหมายงานให้คือไปสำรวจสมุนไพรที่บ้านที่บ้านแล้วเนี่ย นักเรียนจะมีวิธีการนำเสนอคุณครูยังไงครับที่ส่งมาทางไลน์ อ่านำเสนอยังไง
นำเสนอว่า สมุนไพรอันนี้นะครับมีสรรพคุณอย่างไร สามารถรักษาอาการอะไรได้บ้างครับ
ใช่
เช่น
พิมพ์หรือว่า
เป็นการทำเป็นแบบ
อืม
วิดีโอ ภาพแบบนี้ก็ได้ครับ หรือว่าวิดีโอในการนำเสนอก็ได้ครับ
อ๋อนะครับอ่าทีนี้ครูก็อยากดูทักษะนักเรียนนะครับว่าเวลาครูคุณครูเขามอบหมายงานไปแล้วนักเรียนมีกระบวนการคิดยังไงว่าหลังจากที่กลับไปบ้านแล้วต้องทำยังไงบางคนก็อาจจะถ่ายภาพแล้วก็ศึกษาหาความรู้แล้วก็เขียน พอถ่ายภาพส่งให้คุณครูหรือบางคนก็ถ่ายคลิปนะถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอส่งให้คุณครูแล้วก็บรรยายตามคลิปวิดีโอไปด้วยอ่า ดีมากเลยครับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนเนาะอ่านะที่มาเรียนรู้วันนี้นะครับ อ่า ดีมากเลยนะครับที่ คุณครูสังเกตดูนะครับนักเรียนก็มีกิจกรรมอ่ามีการ ถามตอบระหว่างคุณครูแล้วก็นักเรียนนะครับแล้วก็นักเรียนก็อ่ามีการปรึกษาร่วมกันภายในกลุ่มแล้วก็ลงมือทำตามกิจกรรมต่างๆที่สังเกตดูได้อย่างดีเยี่ยมนะครับตบมือให้ตัวเองด้วยครับครับ
ขอขอบคุณ นายเฉลิมพลอ่อนละอ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเดชอุดมคณะครูและบุคลากร สกรระดับอำเภอเดชอุดม อำนวยการผลิตโดย นายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ว่าที่ร้อยตรีกีรติกุลบุตร รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี นายบุญเกิดชัยวงศ์ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต นางสาวเนตรนภาคำวงนักจัดการงานทั่วไป กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ตัดต่อคลิปโดย นางสาวโชษิตาทองสิงห์ นักวิชาการศึกษากลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา